ผุในปากไม่เจ็บไม่ปวดแต่เราไม่ทำอะไรเลยอันตรายกว่าที่คิดนะมาเล่าเคสให้ฟังนะเคสนี้เป็นเคสของคุณหมอมนูนนะได้แชร์ไว้นะคะก็คือคนไข้อายุ53 ปีเนี่ยมาด้วยอาการไอมีเสมหะมีไข้แล้วก็เจ็บที่บริเวณหน้าอกสำคัญคือเคสนี้ไม่มีอาการปวดฟันหรือว่าอะไรนะแต่มีฟันผุอยู่ในปากผลตรวจก็คือเจอน้ำที่อยู่ในปอดนะคะแล้วเจาะออกมาเจอเป็นหนองแบบนี้เลยซึ่งเจ้าหนองตัวนี้เป็นเชื้อตัวเดียวกันที่อยู่กันในช่องปากสุดท้ายเคสนี้ก็คือถอนฟันไป9ซี่นะคะแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อไปนะจนทำให้หายและมีอาการดีขึ้นได้อีกเคสหนึ่งเป็นเคสที่คุณหมอจิรรุตได้แชร์ไว้นะคะเป็นเคสของเด็กผู้ชายค่ะอายุ7ปีมาด้วยอาการปวดฟันแล้วก็มีไข้สูงมา2วันและปวดหัวด้วยตรวจไปในช่องปากก็พบว่ามีฟันผุแน่นอนนะคะแล้วก็ตัวเชื้อที่อยู่ในช่องปากนี่นะคะก็ขึ้นไปในสมองค่ะลูกศรชี้ดำๆตรงนี้ก็คือเป็นหนองนะคะคุณหมอเขาก็ได้ทำการเจาะระบายหนองออกนะคะแล้วก็เอาหนองตรงนี้ไปตรวจเชื้อก็พบว่าเป็นเชื้อตัวเดียวกับที่พบในช่องปากเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนฟันผุอันตรายกว่าที่คิดนะถ้ามันอักเสบติดเชื้อมากๆนะคะเชื้อสามารถเข้าไปในกระแสเลือดของเราจะไปที่ไหนก็ได้อย่างเคสที่อธิบายไปเมื่อกี้คือจะมีเข้าปอดขึ้นสมองแบบนี้เอาจริงนะกลัวมากนะควรไปตรวจฟันทุกๆปีค่ะอย่างน้อยปีละ 1-2 ครั้งนะคะไม่ต้องขนาดให้เขาอักเสบติดเชื้อเข้าไปในกระดูกสามารถลามไปที่อื่นได้และนัทก็เข้าใจนะคะว่าการไปหาหมอฟันมันอาจจะยากสำหรับบางคนมากๆนะคะแต่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ค่ะยังไงก็ต้องดูแลตัวเองกันด้วยนะไปแล้วเหมือนเดิมค่ะฟันมีปัญหาปรึกษาหมอณัฐคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ